สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ วันนี้คิงจะพากิน ม่าม่าต้มยำกุ้งนะจ๊ะ วันนี้น้ำผดแรงมากเลยเพราะว่าคิงใส่ถ่านเยอะลงไปนะ อ่าวันนี้คิง จะแกะหมี่ก่อนนะ แกะหมี่ใส่น้ำ นอกจากใส่หมี่ไปห่อหนึ่งแล้วคิงก็จะใส่ อีกห่อหนึ่งลงไป พอกินแต่คิงจะกินสองห่อ กินเยอะๆเลยเพราะพรุ่งเช้านี้คิงไม่ได้กินข้าว <laughs> ถ่ายคลิปให้คุณแม่ กินส้มเมื่อเช้านี้ นี่คือแจ่วของมาม่า เราจะให้จะใส่ห่อหนึ่งนะถ้าใส่สองห่อแล้วมันจะเค็มมันจะไม่อร่อยนะ คิงก็เพิ่มน้ำลงไปแล้วคิงก็จะใส่นี่ นี่ลงไปเพราะว่า แจ่วนี้จะเป็นสีส้มนะมันจะส้มถ้าใส่สองห่อแล้วมัน จะส้มเกินขอบเขต น้ำพดแรงมากเลยจ้า แล้วก็ใส่นี่ด้วยนะเพราะว่ามันเป็นแบบ รสต้มยำกุ้ง มันจะมีเนี่ยนะ อ่ะคิงจะใส่น้ำเลย คิงก็อร่อย วันนี้คิงก็ ตอกไข่เนาะ น้ำกดแรงมากใส่ไข่ก็จะสุก นี่ ตอนนี้ก็สอง ตีหนึ่งไม่ใช่ บ่ายแล้วจ้ะ น้ำ น้ำพดแรงมาก ที่จะใส่สองฟองลงก่อน นอกจากใส่สองห่อไปแล้วไม่ใช่ใส่ไข่สองฟองไปแล้ว มันก็จะพ้นจะเบียดแบบนี้ เราก็ต้องชิม มันอร่อยไหม อืม มันขาดอะไรบางอย่าง ขาดน้ำมิกกี้เพราะมันจาง เติมใส่นิดนึง หรือจะเพิ่มอันนี้ลงสองห่อก็ได้นะ นี่ ให้มันมีรสเปรี้ยวขึ้นมาหน่อย จะได้อร่อยไงทุกคน <laughs> อันนี้ เราก็จะใส่ผักกะหล่ำ ซอยบางๆลงไป ผักกะหล่ำล้างเสร็จเรียบร้อย คิงกินแบบนี้คิงชอบกินแบบนี้ ชอบมากๆแบบนี้จ้ะ ให้เข้ากัน วันนี้ก็ร้อนอยู่นะ ร้อนแล้วก็ลมหนาวเย็นพร้อม จะเป็นคนไทยเลยนะวันนี้ เป็นคนไทยลงโคก สีเหลืองมากเลย ลวกมาม่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว <coughs> ขอโทษขออภัยนะ โอ้ น่ากินมากเลย โอ้ย ใส่นิ้วใส่หมวกไม่กิน จะกินมาม่าก็ใส่หมวกนะคะอะไร นี่ กินแบบห่อนๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม แต่จางมากเลย เดี๋ยวจะเอาแม็กกี้มาใส่อีก มันก็บริจางนี่อร่อยดี นี่คิงจะกินกับข้าว แล้วก็ แม่มอนเพิ่นนะ นอนพักผ่อนพี่น้อง เป็นเมื่อยๆเป็นเวียนเพิ่นว่า คิงก็เลยเฮ็ดคลิป กินมาม่าออกมาให้พี่น้องเบิ่ง แซ่บพี่น้อง อร่อยมาก คิงก็กินไปครึ่งหนึ่งแหละ เบิดครึ่งหนึ่งแหละ ใครจะเม้นอะไรก็เม้นนะ คิงไม่ได้ว่า จะเม้นด่าก็ด่า อาคลิปนี้คิงก็ขอลาไปก่อนพี่น้องเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง น้องน้ำคิงยายหมอนพี่น้องเด้อ อย่าลืมฝากเข้าไปกดติดตาม ช่อง Valentine Channel เขียนภาษาอังกฤษเด้อพี่น้องเด้อ คิงสิเม้นไว้ในใต้คอมเมนต์เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย